สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองจีบใบพัดแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
วิธีทำเราพับใบตองเข้าหากันค่ะ แล้วให้เราใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ดันเข้าไป ใช้นิ้วชี้ดันเข้านะคะ นิ้วโป้งกดไว้ นิ้วชี้ฝั่งขวามือดันเข้า นิ้วโป้งกดไว้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะทำทั้งหมดหกกลีบค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เย็บด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะคะ ด้านหลังก็เย็บประมาณ สองสาม ลูกนะคะ เราให้เราใช้แม็กเย็บอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่แน่นนะคะ กรรไกรตัดส่วนที่ขึ้นออกนะคะ นี่ค่ะ ตัดสองอันออกเลยนะคะ
เราก็จะได้กลีบใบพัดแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกลีบใบพัดมาติดรอบๆกระทงค่ะ เราก็จะนำมาทาบรอบกระทงนะคะ แล้วเราก็ใช้หมุดปักไว้นะคะ อันที่สองเราก็จะนำมาวางต่อกันค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบของกระทงเลยค่ะเมื่อเราปักกลีบรอบกระทงเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกลีบกระทงมาวางสับหว่างกันค่ะ แล้วก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ เราจะทำกลีบกระทงให้เล็กกว่าเดิมนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำมาวางให้รอบๆกระทงค่ะก็จะได้กระทงในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำดอกไม้มาวางข้างในของกระทงค่ะ เราก็จะใส่ธูปและเทียนค่ะ แล้วก็ประดับด้วยดอกดาวเรืองค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกอะไรเพื่อนๆก็สามารถนำมาใส่ได้นะคะ ใส่ได้หลายชนิดค่ะ อันนี้ดอกดาวเรืองก็ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็นำดอกบานมะโรยมาเสียบสับหว่างกันนะคะ ค่ะ เราก็นำดอกบานมะโรยสีชมพู มาวางไว้นะคะ หรือจะนำใส่ไม้มากลัดไว้ก็ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ของการทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ เป็นวัสดุที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ